EP ที่ 2 นะคะสำหรับการเทรด Price Action ในรูปแบบของ 3 แท่งเทียน ที่หมูแดงตั้งใจจะสอนทุกคน มาดูกันว่ารูปแบบของ 3 แท่งเทียนก็คือ แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 และแท่งที่ 3 แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 และแท่งที่ 3 อันนี้เป็นฝั่งโซน buy นะคะ โซน buy คือแท่งที่2เนี่ยจะสีอะไรคือไม่ต้องไปสนใจนะคะ แต่ให้สังเกตแท่งที่ 3 ว่าเขาสามารถปิดเต็มแท่งเนื้อแน่นได้หรือเปล่า ส่วน time frame ที่ใช้ลักษณะของ price action ชุดนี้ได้ดีเนี่ย ก็ต้องเป็น time frame 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง แล้วก็ M30 จะมีความแข็งแรงค่อนข้างสูง และที่สำคัญเราจะรอเทรด price action แบบนี้ตอนราคาเข้าโซนเท่านั้นนะคะ ทีนี้รูปแบบของ 3 แท่งเทียนเนี่ย เราจะพิจารณาว่าการจบของ 3 แท่งเทียนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรง ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาย้อนขึ้นมา ย้อนลงมา ราคาย้อนลงมาก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมคะ จุดที่ทุกคนต้องเฝ้าระวังทั้งสองแบบเลยนะคะ ที่หมูแดงจะให้รอบายให้สังเกตแบบนี้ค่ะ จุดที่1เนี่ยมันจะย้อนเข้าปลายไส้แท่งนี้ ก็คือบริเวณมุมนี้ อันเนี้ยถ้าเกิดเขาย้อนมา โอ้โหขอโทษค่ะ ถ้าเกิดเขาย้อนมาเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างตรงระบบ เพราะว่าเราจะได้ราคาที่ดี อ่ะ จุดบายนะคะ ตรงนี้ ย้อนเข้าตรงบริเวณมุมเนี้ย เราจะได้ราคาที่ดี ให้นึกไว้เลยนะคะ ถ้าน้องย้อนเยอะแสดงว่าเราจะได้ราคาที่ดี เราจะได้ราคาที่ดี ส่วนย้อนที่2เนี่ย ให้สังเกตบริเวณเนื้อเทียนใน time frame สีแดงตรงนี้นะคะ เราจะเป็น buy ที่2กัน จุดนี้บริเวณเนื้อเทียน ก็จะเป็น buy ที่2 ซึ่งมันจะไปตรงกับอะไร มันจะไปตรงกับโซนพอดี เห็นไหม จุด buy ที่1 buy ที่2 ให้เราสังเกตแบบนี้ เวลาเราจะ buy ด้วย price action ใน3แท่งเทียน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ย้อนแล้วราคาดันขึ้นไปเลย ดันขึ้นไปเลยก็คือมีอีกแท่งหนึ่งดันขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ดันขึ้นไปอย่างนี้ ถามว่าหมูแดงแล้วหลังจากที่แท่งหนึ่งอ่ะจบปิดลงมาสามารถ test buy ได้ไหม ได้ จริงๆอ่ะเปิดมาเนี่ย buy test ไป1ไม้ได้ เปิดมาเนี่ย buy test ไป1ไม้ได้ เพราะว่าอะไรมันก็ค่อนข้างแข็งแรงแล้ว เพราะว่าเกิดการกลับตัวในโซนด้วย1แล้วก็เกิด price action ในรูปแบบของ3แท่งเทียนด้วย1แต่ถ้าเราไม่กล้าแล้วรู้ว่าstop loss มันไกล แล้วเราตกรถแล้วเราไม่ได้ ออเดอร์เราจะรออีกกรณีหนึ่งก็คือให้เขาย้อน เป็น time frame สีแดงปิดมาอย่างนี้ ให้อีกแท่งหนึ่งย้อนเป็น time frame สีแดงปิดมาอย่างนี้ พอย้อนปิดมาปุ๊บ แล้ว จุดบริเวณตรงนี้ จุดบริเวณตรงนี้นะคะ จุดบริเวณตรงที่เขาย้อนเนี่ย ให้เราไปสังเกต time frame M5 M5 นะคะ M5 ย้อนลงมา โดนแนวรับ M5 ก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ ถูกต้องไหมคะ ไหลลงมาเรื่อยๆ แล้วถ้ามี PA ใน time frame M5 แบบนี้ ย้อนลงมาเข้า buy ตามเขาขึ้นไปได้ โอเคไหมทุกคน เนี่ย ถ้าตกรถ เราต้องรอค่ะ เราต้องรอเท่านั้น เราถึงจะสามารถ เทรดคือกราฟเนี่ย สมมุติว่าถ้ามันแรงจริงๆ แล้วเราไม่สามารถ เข้าออเดอร์ได้เลยเนี่ย เราปล่อยให้เขาไหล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 ขึ้นไปก่อน พอไหลขึ้นไปปุ๊บ เขาจะไปเจออาจจะเริ่มมีแรงส่งมีแรงกลับตัวใน time frame M5 เขาจะทำแบบนี้ค่ะ ถ้าใน time frame M5 เขาจะมีลักษณะแบบนี้ อ่ะทุกคนดูตามไป คลิปมันจะยาวนิดนึง อ่ะ M5 จะ break ยืนเหนือ high ยืนเหนือ high กลับลงมา ไม่ผ่านกลับลงมา แล้วก็ retest แล้วมีแท่งเขียวกลับตัว ขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้ จุดไหนที่เราควรจะรอ เวลา M5 มันย่อลงมานะคะ M5 ไปเจอแนวต้านแล้วย่อลงมา จุดที่จะ buy ก็คือบริเวณโซนตรงนี้ ก็คือ PA ที่ซ่อนอยู่ใน time frame M5 เขาจะทำสวิง ยกไปไม่ผ่านแล้วเขาย่อ ย่อเกิด PA แล้วเราก็ค่อยเข้า buy ตามไป ไปเก็บแนวไหน ไปเก็บโซน sell ด้านบนยังได้เลยค่ะ หรือถ้าไม่เก็บโซน sell ด้านบน แล้วเริ่มมี time frame ใหญ่ๆ ปิดแดงลงมา เราก็พิจารณาแบ่งเก็บได้ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ การ buy ในรูปแบบของ3แท่งเทียน จริงๆ แล้ว3แท่งเทียนอะสามารถ test buy ได้ตรงเนี้ยไม้หนึ่ง อันนี้ต้องเป็นไม้ที่2 ตรงส่วนที่เนื้อเทียนจะเป็น buy ไม้ที่3 ให้เราพิจารณาแบบนี้ ส่วนใคร อยากได้วิธีการเติมไม้ให้พิมพ์วิธีการเติมไม้มาใต้คลิป เดี๋ยวหมูแดงจะมาสอนแบบละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ